อ้วนทำไมเธอจะไม่หล่อ ขอแค่เธอยังน่ารัก พร้อมยังไงก็ไม่รัก อ้วนยังไงเธอดูก็หล่อ เพราะถ้าเธอไม่น่ารัก ให้พร้อมยังไงฉันคงไม่สนใจ
คำเตือน ดูแล้วระวังหิวนะ เราก็มาถึง border ของนิวยอร์กก็คือเมือง buffalo นะครับ เป็น border ที่ติดกับแคนาดาที่จะข้ามไปไนแองการาฟอลส์นะครับ และที่ด้านหลังของผมนี้เขาบอกว่าถึง buffalo ก็ต้องมากินนี่ครับ Duffs Famous Wings วันนี้เพิ่งแตกฉานมาว่าไอ้ Buffalo Wings เนี่ย ที่ฮิตๆกินกันไอ้ปีกไก่ทอด ชุบซอสที่ไม่อร่อย ที่ชอบกินกันมาก ๆ เนี่ยทำไมมันถึงเรียกว่า Buffalo Wings มันไม่ใช่ปีกควายทอดนะครับ มันคือต้นกำเนิด Buffalo Wings อยู่ที่เมือง Buffalo นี่เอง ปีกไก่ทอดก็เลยต้องมาลองกินดู เดี๋ยวไปดูซิว่าสู้บอนชอน chicken ได้ไหม เย้ <laughs> ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในร้าน Duff Famous Wings นะครับ Official Chicken Wings of the Buffalo Bills สรุปมันไม่ใช่ปีกควาย มันคือปีกไก่ที่อยู่เมือง buffalo ครับ แตกฉานแล้วนะครับ เมนูก็เลือกเลย ไก่กี่ชิ้นประมาณนี้ ราคาตามนี้เลือกซอส ว่าปีกไก่ทอดน้ำปลาบ้านเราอร่อยกว่า Finger food ก็เรียก finger food
Finger food แล้วเรา
มากินเนี่ยที่นี่เขาจะไม่ให้ silverware เป็น finger food พอเราขอ silverware ไปแม่งงง สั่งมาลอง 3 อย่าง
เออเข้าท่านะ
ซอสบอกว่า hot มันบอกเผ็ดมากเนี่ย warning
จะดูหนึ่ง
รู้ว่า
very hot
เผ็ดจริงหรือเปล่า
Hmm.
ก็ไม่นะ
อันไหน very very hot เนี่ยเหรอ
มันก็เหมือน Buffalo Wing ตอนนี้ที่ขายทั่ว america
เออว่ะ
รสชาติเดียวกันก็
อือหือ
แค่มันเป็น original จุดเริ่มต้นแค่นั้นเอง วันนี้เป็น medium hot ใครชอบกินเผ็ดๆ ผมว่าสั่ง very very hot ไปเลย แต่ว่ามันจะไม่เผ็ดมันจะเปรี้ยว
เออแทนที่มันจะเผ็ดมันไม่เผ็ด
มันคือไก่ชุบซอสโทบาสโก
No.
บอนชอนอร่อยว่ะ แล้วก็อีก flavor หนึ่งนะครับ นี่เรียกว่า ชาบีคิวนะครับ เป็น charcoal ไปย่าง charcoal กับซอสบาร์บีคิว มันหวานไก่ย่าง ถ้าให้ขับรถมากินอีกก็ข้ามไปฝั่งนู้นเลย <laughs> กูไม่แวะแล้ว